งัว วัวเยอะเลย
ยืนดีๆยืนสวยๆยืนสวยๆไปไปกินหญ้ากันไม่กินหญ้าก็เข้าคอกไป
สบายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ยังอยู่ที่ฟาร์มงัวของคุณพ่อแดงเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่สาวนุชพาทุกคนไปเบิ่งบ่อเลี้ยงปลาเนาะในพื้นที่ซาวไร่พู้นน่ะ เพิ่นก็มีการเกษตรพอเพียงเนาะ ซึ่งก็มีการเลี้ยงงัวเอง แล้วก็เลี้ยงปลาเองเนาะ แล้วก็ทำนาปลูกข้าวกินเอง งัว วัวเยอะเลย ฟาร์มวัว ฟาร์มวัวของ ของปู่แดง ของพ่อแดงพูดอะ มีหลายตัวคัก อ่ะโนโน่ไปดูสิ โน่ไปดูสิ โอ้ เยอะมาก โอ้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเพิ่นมีฟาร์มงัวน่ะนะ ฟาร์มอยู่มองนั่น ป้านมีจักโตดิพ่อ อ๋อสิบสามโตเลย มีสิบสามตัวเลย อืม
อยากเข้าคอกแล้วนี่ เห็นคนแปลกหน้า
กลัวเหรอ
เออมันเห็นคนแปลกหน้า
เออ
โน่มันมาไม่ได้หรอก
อ่า
ไม่กินหญ้ากันไม่เข้าคอกเลยเลยเข้าคอกไหม เข้าคอกปะ ลากเข้าคอกปะ เข้าคอกปะนี่
อันไหนแม่พี่คุณเนี่ยบ่
แม่นครับ อันนี้ถุงทอง
ถุงทองไหนถุงทองไง
ทอง
อ่ะถุงทอง
ได้
จักเดือนเลยเนี่ย จักปี
วันที่สามสิงหาเนี่ยครบปีครับ
อืม
แม่เขาเป็นงัวไทยกลางมันก็เลยเป็นทรงน้อยอยู่
อืม
ผสมตัว
ไอ้งัวอยู่บ้านเฮาเขาเจ้าขายเป็นตัวชั่งน้ำหนักหรือว่าเป็นดูรูปทรง
ไอ้ ดูรูปทรงครับ ถ้าเป็นชั่งน้ำหนักนี่เขาจะ
อืม
เป็นเป็นพวกงัวขุนงัวหยังสินะ
อืม
ถ้าเป็นงัวอย่างงี้เขาจะดูที่ตลาดว่า โดยประมาณเอานะครับ
อืม ถ้าใส่ใส่ยังสิเด้
ได้นี่ก็ประมาณสองหมื่นสองหมื่นสองนี่ครับ
ตัวเนี้ย
ครับ
สองหมื่น
ครับประมาณนี้
ตัวผู้กับตัวตัวเมียนี่ตัวไหนแพงกว่ากัน
ตัวตัวเมียนี่ ส่วนมากเขาจะ ถ้าเป็นตัวผู้นี่เดี๋ยวนะถ้าเป็นตัวผู้นี่ก็จะจะแพงกว่าตัวเมียอยู่ถ้าอายุเท่าๆกันนะ
อ๋อ
ถ้าเทียบแล้ว
เออเออเออ
แล้วส่วนมากเขาจะบ่ค่อยขายกันตัวเมีย
อืมจะเอาไว้
จะเอาไว้เป็นเป็นพันธุ์ต่อไปจังซี่นะ
ทำพันธุ์ แม่พันธุ์ เอาไว้ทำเป็นแม่พันธุ์
แม่นครับ
เออแม่พิกุลนี่กี่คอกเลยนี่กี่ลูกโตเนี่ย
ลูก
แม่พิกุล
เดี๋ยวได้ตอนซื้อมาเนี่ยลูกติดตัวหนึ่งแล้วมี มีมันแทงไปแทงแฝด
อืม
แล้วก็มีลูกตัวนึงตัวเทิกนี่
อืมตัวเนี้ยนะ
ตัวที่สองครับแล้วก็ อยู่ในท้องนี่อีกเป็นลูกตัวที่สามในท้อง
อืม
ครับ
ตอนเลี้ยงใหม่ๆจักโตนะเขาเลี้ยงใหม่ๆเก้าตัวอ๋อตอนนี้ก็เท่าไหร่สิบ
เลี้ยงใหม่ๆเก้าตัวครับ เลี้ยงเก้าตัว
สิบสาม
เก้าตัวนี่หมายถึงว่า สี่โคมซื้อมาใหม่ๆน่ะสี่โคม
อืม
สี่โคมคือติดแม่ติดลูกมา
อืม
แต่ที่นี่ลูกมันใหญ่ขึ้นเขาก็ขายลูกออก
อืม
ก็เหลือแม่ไว้เขาก็ให้ เลี้ยงมาสองจะสามปีจะเข้านี่เนาะ
อืมอืม
เลี้ยงมาจะสามปีแล้วเขาก็ให้ลูก สองสองสองชุดเลยเด้
อืม
คือซุ้มแม่แม่แดงซุ้มนั้นเขาก็ให้ลูกสองสองชุดแล้วที่มาอยู่นำชุดที่สามเขาก็ตัวตัวที่ติดมากก็ขายออกไปหมดแล้ว
อืม อ่า
ขายเอาทุนขึ้น
ส่วนมาก
<laughs> ว่า
หญ้านี่เฮา หญ้าหยังหญ้าทั้งกินฟางบ่
ทั้งกินฟางตอนเย็น แล้วก็ตอนตอนกลางวันนี่เขาปล่อยทุ่งครับปล่อยปล่อยเลี้ยงตาม
อ๋อ เออ
ตามไหนหากินตามอัธยาศัยแล้วที่นี่ตอนเย็นบางเที่ยจังเฮาเบิ่งแล้วว่ามันบ่เป็นตาอิ่มเฮาก็ตัดเสริม
อ๋ออาหารพวก
ตัดหญ้าแพงโกลาแหน่
อืม
หญ้าเนเปียแหน่ หญ้าหญ้า เนเปียนี่เฮาก็มาบด
อ่า
แล้วก็ หญ้าธรรมชาติมั่งจังซี่แหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว อ่าหญ้าธรรมชาติเฮาก็เกี่ยวมาให้ตัดมาให้คือกัน
อืมอืมอืม
แต่กลางวันนี่เฮาก็ปล่อยกินตามมันนี่แหละ
อืม
กำลังปลูกใหม่อั่นหญ้าลูซี่
อ๋อลูซี่
ลูซี่กำลังไถปลูก
ซื้อเป็นเม็ดมาหรือว่าเป็นไงเป็นเม็ด
ซื้อเป็นเม็ด ครับเป็นเมล็ดพันธุ์
อืม หว่านคือหว่านข้าวหว่านไอ้หว่านผักเนี่ยเนาะ
หว่าน ครับหว่านคือหว่านข้าวหว่านปุ๋ยนี่แหละ
แล้วก็ให้น้ำปกตินี่เนาะ
แม่นครับอันนี้รอฝนรอธรรมชาติ
เออ ไถไถต้องไถเหมือนกันไหม
ไถแล้วก็ปั่นผงให้มัน
อืม
ผงครับ
กี่ปีนะเขาสวนตะไคร้ สวนตะไคร้เนี่ยปีหนึ่ง
ได้ ครบปีพอดีครับสวนตะไคร้
นี่นะ
ครับ
สวนตะไคร้ ค่าจ้างเขามาทำข้างข้างละเท่าไหร่
ก็เขาจะคิดนำตัวละร้อย
ตัวละร้อย
ครับ ถ้าเราถ้าคิด ถ้าเราไม่เฮ็ดตัวเดียวจั่งซี้บางเที่ยเราก็ให้ค่าน้ำมันรถเขานำจั่งซี้นะ
อ๋อบวกให้แยกต่างหาก
บวกครับ บวกค่าน้ำมันรถให้แหน่ห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
เออแต่ถ้าหลายตัวก็
หลายตัวก็ตก
ค้าๆกันไป
ครับ
ถัวเฉลี่ย
ถ้าสองตัวสามตัวก็ให้ตัวละร้อยเบิดบ่ต้องเพิ่มหยัง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแต่ถ้าตัวเดียวก็บวกให้ให้ค่าคือคนพื้นที่นี่เนาะ
ครับ ครับ แม่นครับอุปกรณ์ก็อุปกรณ์เราก็คือลักษณะว่าสายสะพายเราอิหยังเรา
อืม เออเอออืม
บ่คุ้นหน้า
บุคุณหน้าเนี่ยมันมอง
<laughs>
อ่าแปลกๆเออเนี่ยแหละดูดู
หางดอกแกเอาอยู่เดะบางเที่ย แต่ว่าก็
มันดูแปลกๆเนี่ย
เออ
อืม
ตัวนี้ก็เอามาจากจากอั่นเฒ่าพ่อเดะนี่เฒ่าพ่อเลี้ยงไว้
อ๋อพ่อเพิ่นเลี้ยงอืม
ซื้อต่อเฒ่าพ่อมา อยากให้เลาเซาเลี้ยง
เออเออ
เลยรับภาระต่อมา
เออภาระเนี่ย
แม่น
ไปไหนก็มันบ่ได้
ซื้อมาสองโคมกับเลาเนี่ย
อ่า
แล้วก็ขายไปแล้ว ขายกับขายตกคู่กันไปแม่ลูก
อ่า
ขายนายฮ้อยก็เลยเหลือตั้งแต่แก่ไว้กับลูก ลูกก็ลูกที่ติดมาก็ขายไปเดะนี่
อืม
หางดอกคือกันกับแม่เลยก็เลยบ่อันนั้นเอาเอามันวิ่งตามวิ่งตาม
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ว่า
งัวน้อยมันนั่น
ห้ามวิ่งเหรอ
ก็
ถ้าวิ่งมันจะวิ่ง
ก็หันหน้าสู้มันพยายามสู้มัน
เออ จับหัวมันลูบ
จับหัวลูบหัว เออให้มันดม
อ๋อ
มันมันจะเหมือน เหมือนกับกับสุนัขนั่นแหละ มันจะดมเรา
ๆอ่าถ้าเขาวิ่งมันก็วิ่งตามแหละ
คนแปลกหน้า
มันก็จะเหมือนกับว่าวิ่งเล่นด้วยนะ
อ๋อ
ถ้าวิ่งหนีมันก็ไล่
สวัสดี
อ่า
เลยเด้
สวัสด
ไล่แล้ว
ถ้าเราวิ่งหนีมันก็ไล่เป็นฝูงเลยเด้
ี
อ่าไล่ตาม
เขาบอก
เออถ้าลูกมันไล่ปุ๊บแม่มันจะวิ่งตามไล่เลย
อ๋อตัวนี้ตัวแม่บอก
ตัวนี้ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่มีอยู่ตัวหลักๆมีอยู่ห้าตัวตัว แล้วก็แม่แม่กำลังท้องสาวอยู่นี่สองตัวตัวสีขาวกับตัวตัวหูยาวๆนี่แหละ
เอ๊ะ
ตั้งท้องใหม่
เวลาทับ
โอ้สี
เวลา ผสมพันธุ์นี่เขาจ้างเขาเนาะ
จ้างเขาครับ เอา
นำเชื้อ
คือแล้วแต่คือเขาจะเอาผสมตัวก็ได้ผสมเทียมก็ได้ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันปะ อ่าส่วนมากเขาจะเอาเป็นตัวมา
ท่าน ครับ เอาตัวมาบัดนี้ถ้า
อย่าขยับ
ถ้ามันมาทับ ถ้ามันบ่ทันเวลาหรือหยังเขาก็ผสมเทียมให้เลย
อ่า
ครับอยู่ที่เฮา
รับประกันสามสามรอบ
สามรอบครับ
ครั้งละพันบ่
ครั้งละพันครับ
อ่า
สามรอบเนี่ยก็คือภายในหนึ่งพันนั่นถ้าไม่ติดก็ฟรีรอบสอง
อ่า อ่า
ครั้งที่สามก็ฟรี
อ่าถ้าไม่ติดก็คือต้องเริ่มใหม่ละ
ถ้าไม่ติด ก็เริ่มเริ่มใหม่
อ่าเริ่มพันธุ์ใหม่
ครับ
<laughs>
เริ่มนับ
อ่า
หนึ่งพันใหม่ มันมันอยู่ที่วัวเราถ้าสมบูรณ์มันก็ติดง่ายครั้งเดียว
อืม
อย่างอย่างตัวนั้นก็ครั้งเดียว
ตัวตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแม่พิกุล
แม่พิกุลโอ้ยชื่อมวนแท้
นี่ไง <laughs>
แม่พิกุล
แม่พิกุลอืม
อันนี้
เนาะชื่อต้นนี้นี่นี่นี่ยืนสวย
โอเค
ยืนสวยไปไปกินหญ้ากันไม่กินหญ้าก็เข้าคอกไป
ไม่รู้จัก
ไหม
แม่พิกุล
อันนั้นชื่อใหม่
ตัวตัวไหนอะชื่ออันถุงเงินถุงทอง
อันอันนี้ไงถุงเงินนี่ตัวอยู่
ตัวนี้เหรอ
ตัวนั้นถุงทอง ตัวนี้ถุงเงินเนี่ยข้างบนนี่
อ๋อนี่เหรอ ข้างบนเนี่ยเหรอ
เออ ตัวนี้แหละตัวใหญ่ๆเนี่ย ตัวหัวโล้นนี่
อ๋อตัวนี้ถุงถุงเงิน
ถุงเงิน
อ๋อ
มันออก
ตัวนี้ถุงเงินพ่อเพิ่นบอกว่า
มันออกหลังตัวนั้นเดือนหนึ่ง
โอ
ถุงเงินถุงทอง
้ ถุงเงิน ถุงทอง
อันนี้สายพันธุ์ผสมเนาะ
ครับผสม
โอ้
ผสมบามัน
ซื้อคือมวนแท้
บามัน
งัวอีพอ
บามันกับไทยบ่
บามันกับไทย
อ๋อ
กลาง ลูกผสม
วัวถุงทอง แล้วเวลาเลี้ยงนี่พ่อเอาหญ้าให้กิน
ก็ตอนเย็นเสริมหญ้าครับ ตอนเย็น ตอนเช้าก็ก่อนจะปล่อยก็ให้กินฟาง
อ๋อกินฟางนั่นน่ะ
กินฟางกินฟางแล้วก็ปล่อยประมาณเวลาแปดโมงแปดโมงครึ่ง
เหรอ
ครับ เพราะว่ารอให้หญ้าแห้ง ถ้าหญ้าเปียกน้ำหมอกหรือว่าเปียกน้ำฝนนี่บางเที่ยเราแบบว่าเราย้านพยาธิแหม
อืม
ย้านพยาธิมันมันมันจะมีพยาธิถ้าถ้าแห้งแล้วนี่พยาธิมันก็จะลงไปนำดินนำหยังไป
อืมอืมอืม
งัวเราจะไปกินมันจะบ่ได้กินพยาธิ
อืมเดี๋ยวพยาธิเข้าท้องนะครับ
ครับ
อืม
มันขึ้นมาไข่มาหยังจั่งซี้บัดนี้ถ้ามันเจอแดดแล้วมันก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ
อืม อ๋อ
อะไรลูกอะไรอ๋อเดี๋ยว
แล้วแล้วพ่อเลี้ยงหลายโตปานนี้พ่อได้ขายบ่เนี่ย
ก็ตั้งแต่เลี้ยงมาสองปีเกือบจะเข้าสามปีนี่ขายไปแล้วเก้าตัว
ว้าว ขายเก้าตัวเลย
ขายเก้าตัวแล้ว
แล้วราคาสูงบ่นี่อยู่อยู่
ราคาก็ได้แบบแม่ลูกอย่างงี้ก็ได้อยู่ประมาณสี่หมื่น
อ๋อ
แม่ลูกจั่งแม่ขนาดนี้ลูกขนาดนี้จั่งซี้
โอ้
สี่หมื่นแล้วก็
ราคาสูงกว่าเมืองลาวอีกเด้อน่ะ
ครับ ช่วงนั้น แต่ช่วงนี้ก็สิราคางัวมันลงว่างั้น
งัวลงราคาลงเหรอตัวเนี่ย
แม่นครับ ตลาดเขาส่งออกนอกบ่ได้ไง
อ๋อ
สาเหตุที่มันลงน่ะ
เพราะโควิด
แม่นครับเขาปิด
อืม
โควิดก็มีส่วน
เขาปิดประเทศ
อืม
เขาปิดประเทศ
ราคาก็เลยลง
แต่จักหน่อยก็คันเขาเปิดประเทศแล้วก็พวกเวียดนาม จีนอิหยังเข้ามาได้ก็มีการขายขึ้น
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวก็มีตัวเล็กแล้วเนี่ย
อือ เอ้ย
อย่าไปใกล้มันเดี๋ยวมันกำลังอันนั้นงง
เออ
เดี๋ยวมันจะดูเอา
เออดูได้ เนี่ย
โยนให้บ่หรือว่า
บ่แล้วเออมันมีมันมีร่างร่างหญ้าอยู่
อ๋อมันมีร่างหญ้าอยู่
แม่นครับ
โอ้ก็เอามาเติมให้เขางี้บ่
เนี่ยเปิดประตูเข้าไปก็ได้
โอ้กางมุ้งให้พร้อม <laughs> กางมุ้งให้งัวพร้อม
นี่เปิดเปิดประตูนี่ แม่นครับ นี่ไง มื้อนี้คือสิได้กินฟางแล้วกินเฟียงแล้วมื้อนี้
<laughs> อ๋อกินเฟืองโอ้นี่เด้นี่เด้เอาใส่แบบนี้
แม่นครับเดี๋ยวเปิดเปิดเข้าไปข้างในก็ได้
อืม อ๋อ
เอ้ยมันมัน
โดยตอนนี้เนาะนุชก็เข้ามาในคอกงัวซึ่งทางนอกเนาะเพิ่นก็กางมุ้งให้อย่างดีเลยแล้วก็เข้ามาเนาะก็จะมีเฟือง นี่ มีเฟืองข้าวเนาะเพิ่นเอามาให้กิน มีก่อเฟืองนี่ โอ้
งัวสิบสามตัว ให้กินมื้อละ สองก้อนเช้าก้อนแลงก้อน
อ๋อ
อ๋อเอาเอามาให้แล้วก็แบ่ง
อันนี้ไอ้ฟางเขา จากเขาเขาจ้างเขาอัดแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
อันนี้อันนี้
ค่าอัดก้อนละสิบห้าบาทแต่ว่า
อ่า
ต้องไปซื้อฟางอีกต่างหากเด้อ
อ๋อไม่พอบ่
ซื้อซื้อฟางนาเขาเจ้าไหมครับ
อ๋อ
ต้องไปจองว่า ต้องไปจองว่า ตรงนี้เขาจะให้เขาเจ้าห้าร้อยสี่ร้อยแล้วแต่
อ๋อ
อืม
แล้วแต่เขา
อืมแล้วแล้วของพ่อเองเนี่ยบัดนี้ ของที่
ก็ ก็เอา
ที่พ่อปลูกเอง
ปลูกเองมันก็เอามา กินบ่บ่พอโดนนะบ่ถึงเดือนนะครับหมด
อ๋อ
ที่เขาไปกองฟ้อนไว้อะนะ
แม่นครับ
อืมก็คือแบบหลายอะเนาะ
เออของเจ้าของนี่คือบ่ได้อัดจะเอามาเฮ็ดเป็นกอง
อืม
เป็นเป็นเขาเอิ้นเป็นอิหยังเป็นร่อมบ่มันเป็นหยัง
อ๋อ
เนี่ยกองกองไว้เนี่ย
อันนี้นี่พ่อตัดบ่ตัด
อืมเขา
บ่ได้เครื่องอัดมัน
เครื่องเขาอัดมาแล้ว
เครื่องอัดมันตัดมาให้
อ๋อ
พอเวลาไอ้เขา
แบบ แบบอันนี้ก็คือแบบมีโฮงปันบ่
บอกก็คือ เครื่องอ่ะเขาล่างเขาก็จะอัดอัดคล้ายว่าอัดเป็นก้อนน่ะมันจะมี
เครื่อง ตามโรงงานเลยนะ
อ๋อเข้าโรงงานงี้บ่
เออ
แม่นครับ
อ๋ออัน
อืม
เขาจะอัดเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้มาเลยสำเร็จมา
โล อ๋อ ทีนี้เราก็ไปรับกับเขาสิบ่หรือเขามาส่งให้
ใช่ เราไปเอาเอง
ไปเอาเองมันน้อยถ้าเอาน้อยเอาเอง
อ๋อ
ถ้าถ้าเขามาส่งนี่ตกก้อนหนึ่งสามสิบบาท
ค่าส่งเนาะแพง
โอ้ ที่ค่าส่งใช่ไหมพ่อ
รวมค่าส่งรวมทุกอย่างเลย
อ๋
ค่า
อ่ะ
อ
อัดค่าส่ง
อันนี้ไฟเขาใช่อันนี้แบบกันไล่ยุงนำบ่
โอ้ยนี่นี่
แม่นครับ
หลอดไล่ยุงบ่
หลอดไล่ยุงสีส้มครับ
อ๋อนี่กินกินกินเฟือง
อ๋อ หลอดไล่ยุงสีส้มไอ้ไฟโซลาร์เซลล์หรือไฟธรรมดา
เป็นเป็นไฟฟ้าครับ
อ๋อ
ไฟฟ้าบ้านเรา
ไฟฟ้าธรรมดาเลยบ่
แม่นครับโซลาร์เซลล์นี่
โซลาร์เซลล์ใช้เฉพาะปั๊ม
เอาไว้ข้างนอก แม่นครับ
อืม
ไว้ข้างนอกก็เป็นแสงสว่างธรรมดาคือเก่า
อืมรอบๆรั้วรอบๆอืมอืมอืม
เวลาไฟดับมันจะได้สว่าง
อ๋อครับ
แม่นครับ
อืม
อันนี้ เวลาฝนตกไฟดับอย่างเงี้ยก็
อืม
โอเค อันนี้ที่อยู่นำกันนี่ก็คือแบบอันแม่ลูกเหรอ
แม่นครับ
อ๋อ
เป็นแม่ลูก
อืมอันนี้เขามาอยู่นำกันเองบ่หรือว่าพอไล่เขาคอกแบบ
อ่า อันนี้จะเป็นแม่ลูก แม่ลูกกันในสามตัวนี่ตัวนี้เป็นแม่ ตัวนี้เป็น เป็นลูกของตัวนี้ตัวนั่นแหละก็ตัวนั้นเป็นน้อง
อ๋อ
นึกออกตัวนี้เป็น
อยู่คอกเดียวกันได้
แม่ตัวนี้ก็ลูกนี่ไปอยู่กับแม่นั่น
อ๋อ ถ้าเอาถ้ามันบ่เป็นกลุ่มอันนี้มันจะไล่กันบ่
แม่นครับ
อืม
สามารถคนละทางเนี่ยจะอันนี้ อันนี้มันจะเป็น มันเป็นลูกที่เกิดที่นี่แล้วก็เป็นแม่แม่นี่กับแม่นั่นจะมาพร้อมกัน
อ๋อ
อ๋อ
จะมาน้ำกันนี่
ถ้าบ่ถ้าบ่มานำกันมันจะไล่กันหมดคืนน่ะเนาะ
มันจะซ้นกันครับ
ไล่กันแล่นไปมุมนู่น
แต่ว่าแม่นี่ก็ซื้อมาต่างหากอยู่นี่แต่ว่ามันก็ย่อมเขา
อืม
โอ้อยู่นำกันเลย
เขากำลังแก่มันอยู่แต่ว่า ก็พยายามจะเฮ็ดตั้งคอกให้เขาอยู่
อ๋อ
<laughs> เออ
อ๋อมันก็
อันนี้แตงโมนี่ชื่อแตงโม
อ๋อแตงโม
โอ้ชื่อแตงโมด้วย
แตงโมมาทีหลังอ่ะ
สาวแตงโมอ่ะ มื้อนี้เนาะสาวนุชก็มีโอกาสได้มาเบิ่งอ่าวิธีการเลี้ยงงัวเนาะแบบเกษตรยุคใหม่เนาะเขาเจ้าเลี้ยงแบบเป็นฟาร์มงัวแล้วก็เลี้ยงหลายโตเนาะแล้วก็แต่ละโตเพิ่นก็มีชื่อของเพิ่นอยู่ทุกโตเนาะนุชก็ว่าคิดอยู่เด้ว่าสมมุติว่าไปอยู่วังเวียงนี่สิให้พ่อของนุชเนาะเฮ็ดเลี้ยงแบบนี้สิคือบ่ทุกคนเนาะ นี่ เฮ็ดคอกให้มันเนาะกางเลี้ยงแบบนี้เนาะเอาหญ้ามาให้จั่งซี้นะ เวลาเราอั่นเราเกี่ยวข้าวเราหยังเราเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาเฟืองมาให้ เลี้ยงแบบนี้เลย อ๋อ อืม อันนี้เป็นแม่ลูกกัน อ๋อตัวนี้ชื่อหยังนี่
ชื่อสมโอ
ส้มโอโอ้
อันนั้นพิกุลน่ะ
อันนี้เมียพี่กุลเนี่ย
อันนี้ ส้มโอพี่กุล <laughs> งัวงัวของอัน พ่อแดงเพิ่นสิมีชื่อ
มีชื่อทุกตัว
ของงัวทุกโตเลย
มีชื่อทุกตัว
พี่กุลชื่อม่วนบ่ทุกคนชื่อม่วน พี่กุลสีดำ
โอ้ลมพัดถึงขาด
อืมตัวบักใหญ่
เดี๋ยวเราฟังแป๊บนึง
โดย โดยสำหรับคลิปนี้เนาะนุชก็ได้มาเรียนรู้การวิธีการเลี้ยงงัวของพ่อแดงเนาะเพิ่นได้เลี้ยงแบบจั่งใดซี้นะเนาะ
ครับ
ขอขอบใจหลายๆเด้อ
ครับ
<laughs>
ขอบคุณเช่นกัน
จ้า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามคลิปหน้าเด้อเพราะว่าคลิปนี้เนาะก็ขอขอบคุณพ่อแดงเนาะที่เพิ่นพาเราอ่าเที่ยวชมทุ่งนาเนาะแล้วก็วิธีการเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ของเพิ่นเนาะนี่กว้างใหญ่ มีจำนวนซาวไร่พู้นน่ะ <laughs> อยู่หลังบ้านเพิ่นเนาะเลี้ยงแบบ พอเพียง